พี่มาลาข้าวนะ
พี่จะไปไหน
พี่ต้องเดินทางไกล พี่อยากมาดูให้แน่ใจว่าข้าวสบายดีไหม
แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม
นี่คงเป็นวันสุดท้าย ที่เราจะได้เจอกันนะข้าว แต่พี่ก็ดีใจนะ ที่พี่ได้ชดใช้ความผิดด้วยชีวิตของพี่ พี่ขอโทษนะข้าว ที่พี่ขโมยชีวิตข้าวมา พี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆ
ถ้าพี่เห็นแก่ตัว พี่คงปล่อยให้ฉันตายไปตั้งแต่ยี่สิบห้าปีที่แล้ว
ข้าวรู้ไหม ว่าก่อนที่พี่จะมาเจอข้าว ชีวิตพี่ไม่มีค่าอะไรเลยนะ พี่ต้องฆ่าคนอื่น เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง แต่พอที่พี่มาเจอข้าว พี่ก็รู้สึกว่า พี่อยากทำตัวเองให้มันดีขึ้น ให้เหมาะสมกับผู้หญิงที่พี่รัก
ฉันรู้จักพี่ดีจ้ะ ฉันรู้ว่าจริงๆแล้วพี่เป็นคนจิตใจดี พี่แค่เลือกเดินผิดทาง
ช็อปของสดต้องมาบิ๊กซี สดคุณภาพดีทุกวัน
ใช่ พี่เลือกเดินผิดทาง เดินผิดทางไปมากด้วย ข้าวอโหสิกรรมให้พี่ได้ไหม
ฉันอโหสิกรรมให้พี่นะ
พี่ต้องไปแล้วนะข้าว หลังจากนี้ ขอให้ข้าวใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุขนะ ลาก่อนนะข้าว
พี่จักร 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 พี่จักร
อยากให้ใครคนนั้นที่ฉันเฝ้ารอเป็นเธอได้ไหม คนที่เปลี่ยนโลกทั้งใบที่เหงาให้มันสวยงาม คนที่รักจริงไม่ทิ้งกัน ไม่ว่ายังไงก็ตาม แอบขอกับเธอ